ดีเจ้าค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมครกพาสเทลนะคะ ปัดจนแก้มอุ่นแดงเหมือนลิง วันนี้เราจะไม่แต่งเป็นลิงค่ะ
ใช้นิ้วเลยเนาะ
ก็มันไม่มีอ่ะ
รำไทยดีกว่าลองรำไทยโชว์ดิคะ นี่ถนัดไหมคะ
ไม่ถนัดค่ะ ถนัดแบบนี้ค่ะ
เราจิ้มจิ้มอยู่นะคะ
โหสวยมากหอมมากเลย
สวัสดีค่ะ นี่วันเองค่ะ เพื่อนๆแบบตอนนี้ปิดเทอมแล้วก็มีโควิด สามารถที่จะไปเที่ยวแบบอยุธยาญี่ปุ่นอะไรจีนค่ะนะคะก็แบบ Num-Oon ก็เสียใจมาก หาอะไรทำสนุกสนุกกันนะคะ ขนมครกสิงคโปร์ค่ะ แต่ว่าเราจะทำแบบหลากหลายสี เราก็เลยเรียกว่าขนมครกพาสเทลนะคะ ก็คือ ขนมครกหลากสีไปดูกันว่าอร่อยแค่ไหนแล้วก็ แต่ว่าเราต้องแบบ แต่งตัวแต่งหน้าทำผม
นี่ธรรมดาไปเหรอคะ
ให้สวยงามใช่ค่ะ ธรรมดาเสื้อมิกกี้ธรรมดามากกางเกงสีขาวเดี๋ยวเปื้อนนะต้องแบบใส่ชุดไทยสวยๆแบบนี้ค่ะ ไปดูกันเลย เราก็เปลี่ยนชุดไทยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมครกพาสเทลค่ะ จะเป็นแบบธรรมดาบ่ได้นะคะ เราต้องแบบแต่งตัวเลิศทำผมเลิศแบบมีกิ๊บมีผมด้วย
วันนี้เป็นธีมอะไรคะ
ตีไทยๆค่ะ แล้วก็จะขาดไม่ได้เลยแต่งหน้าค่ะในนี้ก็รกมากค่ะ นี่ค่ะรกมาก
นี่เป็นเครื่องสำอางของหนูเองใช่ไหมคะ
รกมากค่ะยังไม่ได้จัดเลยค่ะ อ๋อ เป็นแบบนี้ แต่ว่าที่เห็นรกๆอุ่นไม่ได้ทำนะคะ น้องอุ่นทำค่ะ ไม่ได้ส่วนตัวเลยสักอย่างเลย เริ่มจาก จับแป้งกัน เราต้องดูอันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ค่ะ แดงเกินไปอุ่นเคยปัดจนแก้มอุ่นแดงเหมือนลิง วันนี้เราจะไม่แต่งเป็นลิงค่ะ ก็ชมพูแล้ว ว้าว ไทยๆมันสีอะไร โอ้ทำสีม่วงดีกว่า
ใส่นี้ไหมคะ
ไม่มีจะใส่อันนี้ก่อน
glitter ไหมคะ ใช้นิ้วเลยเนาะ
ก็มันไม่มีอ่ะ สดชื่น เธอสวยจังเนอะ สวยค่ะ แล้วก็ glitter แม่ซื้อมาให้ อันนี้ ตรงนี้กัน ชอบใส่ตรงนี้ น้องหนูก็ใส่ สลับ
ไหนดูสิคะ
ก็ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นแป้งแบบทานนิดหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราจะไปทำขนมครกพาสเทลนะคะ Let's go โอ้ย ในที่สวนของอุ่นค่ะเป็น garden ของอุ่นนะคะ ก่อนที่จะไปทำขนมขอแบบ แนะนำ garden ของตัวเองก่อนอันนี้นะคะก็จะเป็น garden ของอุ่นนะคะ มีสองฝั่งค่ะก็จะเป็นต้นอันนี้ซื้อมาตอนแรกอันนี้ย้ายมาค่ะ ก็จะมีกุหลาบหินแล้วก็จะมีแบบพวกมะเขือเทศเปียนะคะก็
นี่กำลังปลูกนะคะ ยังไม่ขึ้น
ใช่ เมื่อเช้าคุณยายบอกว่าเป็นหญ้านะคะไม่ใช่
สตรอเบอรี่ ตอนแรกดีใจ
นะคะ ตอนแรกดีใจมากที่แบบขึ้นแต่ว่ามองดีๆคุณยายบอกว่าหญ้าค่ะ ตรงนี้ค่ะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ
นะคะ
ต้นที่ซื้อมาใหม่แล้วก็มีสีฟ้า
หนูชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ
น้ำเนี่ย ใช่
ทำไมอะคะ
เพราะว่ามันแบบดูแบบน่ารักแล้วก็อุดมสมบูรณ์ดี สวัสดีเจ้าค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมครกพาสเทลนะคะ แนะนำอุปกรณ์กันก่อนเจ้าค่ะ ก็จะมี แป้งที่เขาผสมมาแล้วนะคะ แป้ง อะไรก็ไม่รู้นะคะ
อันนี้รสข้าวโพดค่ะ
ก็คืออันนี้รสข้าวโพดนะคะ แล้วก็อันนี้รสนมชมพูนะคะ อัญชันค่ะ มันม่วงค่ะใบเตยรสชาไทยนะคะ
เราก็มีอุปกรณ์การ
ก็
คือเครื่องทำขนมครกนะคะ คุณยายซื้อมา
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแปรงที่แบบเอาทาน้ำมันแล้วก็แบบจิ้มเข้าไปในหลุมเข้าไปในหลุมแบบนี้ต้องทาตรงนี้ด้วย
ได้ค่ะ ฮะ <laughs> ถูกไหมคะ ไม่ถูก
และอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นที่จิ้มค่ะ
ที่จิ้มคืออะไร
เอาไว้จิ้มดูตอนที่เราทำขนมเสร็จว่ามันเสร็จหรือยัง
เราจะไม่แปะใส่มืออะไรหรอคะ
ไม่ค่ะ
แปะ แปะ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 
ความเป็นไทยค่ะ ความเป็นไทย
อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ใส่นะคะ ไม่รู้ว่าแข็งแรง
เดี๋ยวเรา แค่แรงสิคะ
อันนี้น่าจะแข็งแรงสุดอ้วนตุ้ยมาเลย แค่นี้ก่อนแล้วค่อยมาลองชิมนะ
ตอนอื่นเราเปิด เตานะคะ เดี๋ยวช่วยเปิดเตา เราแป๊บนึงนะคะ
พอเตาเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะทาน้ำมันลงไปนะคะ ที่เห็นนี้ก็คือทาไปแล้วนะคะ ก็คือไม่มีอะไรนะคะ
ทาให้ครบทุกหลุมนะคะ
ใช่ นะคะคุณก็จะลองเป็นอันนี้ก่อนค่ะมันม่วง อุ๊ย
นี่ค่ะเต็มๆเลยนะคะ
เดี๋ยว
เอาเลยค่ะ หยอดไปให้เต็มหลุมเลยค่ะ หลุมอื่นอีกค่ะ
โอเค
หยอดให้เต็มเลยนะคะ
เด็กๆนะคะควรจะมีผู้ใหญ่อยู่ข้างๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อุ่นยังไม่ใช่ผู้ใหญ่นะคะ
อุ่นเป็นเด็ก เล็กหรือว่าเด็ก
จะเป็นเด็กโต
หนูจะเป็นสาวหรือยังคะ
ยังไม่เอา
ทำไมไม่อยากเป็นสาวคะ
ไม่อยากเป็นอยากเป็นเด็กมากกว่าเด็กได้ทำอะไรเยอะกว่า อย่างเช่นเล่นสไลเดอร์ ถ้าหนูโตเป็นสาวนะคะหนูก็จะไม่ได้เล่นสไลเดอร์นะคะแล้วก็ถ้าหนูเล่นสไลเดอร์นะคะคนก็จะบอกว่าหนูนะคะเป็นเด็ก3 ขวบนะคะ
โอเคพอแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ยล้นล้นล้น
อัญชันหนูจะทำเยอะๆเลย
หนูทำได้เยอะๆเลยเพราะว่า เดี๋ยวเราจะทำได้หลายถาด
สีเขียวยังไม่มี ชาไทย
ได้ค่ะเดี๋ยวแล้วเราจะปิดฝานะคะทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีค่ะเราจะ รอดูประมาณ10 นาทีแล้วก็ใช้ที่จิ้มจิ้ม
ฮัลโหล
จิ้มดูว่ามันสุกหรือยังอ่ะปิดไว้ค่ะ
ตรงนี้ได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ระหว่างรอเราก็เต้นรอนะคะ ไป
โอ้ เรารำไทยดีไหมคะเราใส่ชุดไทยอะค่ะ
ไม่เอาค่ะ ฟ้าไป
เรารำไทยดีกว่าลองรำไทยโชว์สิคะ
หนูรำตั้งแต่เด็กแล้ว
ยังไงคะลองสิคะโชว์ลีลา
ค่ะ ก็จับผ้าไม่ได้หรอกค่ะก็ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
อันนี้ถนัดไหมคะ
เหมือน ไม่ถนัดค่ะถนัดแบบนี้ค่ะ
A few moments later.
เรามาดูผลงานของเราที่ เราจะใช้เวลา10 นาทีนะคะ
ค่ะลองเปิดดู เราจิ้มจิ้มดูนะคะ
อุ้ยออกมาด้วย
อันนั้นได้แล้วค่ะ
วางไว้ตรงนี้
เราพักไปก่อน อีกน่าจะอีกแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวเรารอก่อนนะคะ
แล้วอันนี้ล่ะ
ยังไม่ได้ค่ะ
อะไรนะคะ
นี่ใส่ทีหลังจะยังไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนนะคะตรงกลางมันยังไม่สุก
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ หอมมาก หอมมากเลยยัง
เอาที่เราหยอดก่อนเลยค่ะ
ได้แล้ว อันนี้นะคะ ขนมพาสเทล ขนมครกพาสเทลนะคะของเราค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้นะคะไม่ใช่ไหมนะคะ เป็นรสชาไทย
เป็นสีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ ในกระทงนะคะ ที่เราทำ
สองผู้แรกที่จะได้กินฝีมือของเราคือใครแน่ สองคนที่จะได้กินฝีมือของเรา ก็จะให้รสชาไทยไปเขาก็จะได้นึกว่าเป็นรสกาแฟ เราจะไปดูกันก่อนนะคะก็จะเป็นสองคนนะคะ โชคดี
เราปิดเตาแล้วนะ
ที่ได้กินของเรานะคะ
หนูได้ชิมยัง
ขอชิมอันหนึ่งอันนี้ ลอยขึ้นฟ้า
เป็นยังไงคะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ลองอร่อยแบบไทยๆสิคะ แบบใส่ชุดไทยแล้วพูดอร่อยอะ
อร่อยค่ะ อร่อย
ใส่ทำไมนะคะ ชุดไทย <laughs> ชุดไทยทำให้เรียบร้อยขึ้นไหมคะ
ไม่
ภาษาเหนือว่าไงคะอร่อย
ลำตะเตจ้า
ภาษาอีสาน
แซ่บ
ภาษาใต้นะคะ อร่อยจัง
อร่อย
อร่อยจังหู้ป่ะ <laughs> มัว
อร่อยไม่ถึงผมร่อย เดี๋ยวเราจะเอาไปให้เขากัน ใครก็ไม่รู้ ต้องทำสวยจังเลย เราจะ ทำผลงานเราให้เสร็จ
ดังๆนะคะ
สนุกไหมลูกสนุกไหม
คุณยายลองชิมสิคะ
ชิมเลยค่ะ
ต้องแต่งชุดนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ
อืม อร่อยมากลูก
ไปให้คุณตากันดีกว่าค่ะ
อร่อยที่สุดเลยลูก
คุณตาอยู่ไหนคะเราไปหาคุณตากันแล้วค่ะกินอยู่คุณตาแล้วค่ะทุกคน มีตายืน
เจอคุณตาแล้วนะคะ
คือขนมครกพาสเทลค่ะ
โอ้
ได้เลย
โหสวยมากหอมมากเลย
อันนี้สำหรับอุ่นอันนี้สำหรับคุณตา
โอ้เหรอหอมมากเนี่ยหอ มมากเลย
This is for me.
หอมสุดๆเลยมีผสมอะไรด้วยลูก ผสมด้วยอะไรบ้างบอกคุณตาสิลูก
อัญชัน
ไหนไหนไหนนะจะให้คุณตาชิมอันไหนอะคะ
ข้าวโพด อัญชัน อันไหนก็ได้ค่ะ
ไหนไหนอันนี้หรือเปล่าอันนี้อะไรคะ
อัญชัน
กรอบ ข้างในนุ่มข้างนอกกรอบ กรอบมาก หอมมากอร่อยมากค่ะ อร่อยสุดๆ อร่อยสุดๆเลย
ดีใจไหมคะ
คืนถาดนะคะ
ขอบคุณค่ะอันนี้สำหรับอุ่นนะคะ
นี่สำหรับคุณ
กระทงออกไปเลยนะคะ หอมมากค่ะ
ถือว่าวันนี้ ภารกิจเราสำเร็จไหมคะ
สำเร็จค่ะ
อร่อยจริงไหมคะ
อร่อยจริงค่ะ
รำไปเลยค่ะ
รักอุ่นชอบอุ่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะ กดปกติปกติปกติ